สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทางหน้าจอโทรศัพท์ครับ เมื่อวานฝนตกตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ จนเดี๋ยวนี้นะครับ น้ำมาแล้วครับ ผู้ใดไร่ติดห้วยติดโดมนะครับ สภาพก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะครับ กรีดยางหนีฝนบ่พอครับ พอฝนตกมาคักคัก น้ำมาเอาขี้ยางเอากระโปะยางไปอีกครับ เป็นได ผมก็เท่ซะด้วยดิ ลำบากว้าวุ่นกันเลยทีนี้ เป็นไงล่ะ น้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลา แต่ว่าตอนนี้กระโปะยางไปแล้ว ขี้ยางก็เสียไปแล้ว นี่แหละครับ ยามฝนมันก็จั่งซี้ล่ะ ถ้าผู้ใดไร่เพิ่นบ่ติดห้วยติดโดมก็บ่ปานใด ถ้าของไผติดห้วยติดโดมฮอดยามนี้ก็ทำใจล่ะครับ ซื้อกระโปใหม่ไว้เลย ถ้าอยากให้ดีก็เอาเชือกมัดกระโปไว้กับต้นยางนำเด้อครับ ของผมผมบ่ค่อยได้มัดเด้อ ผมตัดออก เพราะว่ากระโปมันอยู่ขี้ดินเนาะครับ เลยตัดเชือกออก ก็สิได้ซื้อกระโปมาใส่ใหม่ติบัดนี้ ส่ำนี้ล่ะครับ ถ้าไร่ติดห้วยติดโดม ตอนนี้ก็ยังตกอยู่เลยครับ บ่ทันเซาอยู่ ทางพู้นมันสิเป็นโดมนะครับ ลำโดมน้อย จัก จักว่ามันไหลตกไสดอกลำโดมตัวนี้ ลำโดมน้อยนะครับ ถ้าลำโดมใหญ่นี่มันสิตกแม่น้ำมูลแถววัดปากโดมนะครับ ตัวนี้ลำโดมน้อย ตกไสบ่รู้ผมก็บ่รู้คือกันครับ แต่ว่าลำโดมใหญ่นี่มันสิเป็นทางพู้น มาแต่ทางน้ำยืนพู้นครับ มันสิไปตกแม่น้ำมูลอยู่อำเภอพิบูลนะครับ แถววัดปากโดมนะครับ นี่แหละครับ รู้เรื่องครับ ซื้อกระโปใหม่บัดนี้ ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ